นี่พ่อหนุ่มถอนใจแบบนี้มีอะไรจะถามข้าอีกหรือไง
คำถามนี้ถามท่าน มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
อ๋อหมอปหไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินใช่หรือเปล่า
อ๋อเปล่า ข้าจะไปมีหนี้สินได้ยังไงกันเล่า
อ้าวแล้วมันมีปหปัญหาอะไร
มันก็ แค่คำเดียวเท่านั้นเองความรัก
<laughs> แล้วจะมาเรียกว่าหนี้ได้ยังไงล่ะเฮ้อ
แล้วทำไมถึงเรียกว่าหนี้ล่ะฮะ
อันความรักของหญิงชายไม่ใช่ว่าเจ้าติดข้าข้าก็ต้องติดเจ้าไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนกันอย่างยุติธรรมโลกแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องนี้เลยเขาเรียกว่าหนี้รักแหละ <laughs> เคยดูไหม
ลูกผู้ชาย งานใหญ่ยังไม่สำเร็จ ไหนเลยจะกล้าฝ่าด่านความรัก
บ้าที่โธ่เอ้ยเจ้ารักคนคนหนึ่งแต่กลับไม่กล้าไปรักเขาใช่ไหมล่ะเชื่อเลยป้าพ่าเนี่ย
ข้าน่ะกลัวแต่ว่าในที่อบอุ่นจะทำอะไรไม่ได้
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่เกิดเรื่องร้ายแรงแล้วล่ะ
นี่พี่มะทางโน้นนี่ทางโน้นทางโน้นไม่ใช่ทางนี้ทางโน้นทางโน้นพี่มะทางโน้น อาจารย์เกิดเรื่องแล้วอาจารย์เกิดเรื่องแล้วอาจารย์ อาจารย์เร็วๆเข้า
เฮ้ยข้ารู้แล้วจิตข้ามันบอกก่อนเจ้ามา
รู้อะไรแล้วไปช่วยพี่